ไปนามาสวนเด้อจ้า มื้อนี้ข้อยบ่ไปนาแล้วข้อยก็สิมาสวนยามมื้อแลงเอา แต่ว่าตอนนี้ข้อยอยู่ระหว่างก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนาะ ก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฮอด สมัยตั้งแต่เจ้าของเรียนเนาะเนาะ บวชเรียนชีพราหมณ์ ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนั่นนะว่า ยังจำได้บ่ว่าวันอาสาฬหบูชานี่หมายถึงวันอิหยังจั่งซี้นะ อั่น จั่งใดก็ถือว่าเป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะจ้าเนาะ ทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าหยังติ เพราะ เพราะว่าเราเองก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งคือกันเดะล่ะแม่นบ่ เอ้า บ่เว้าหลายเด้อจ้าเนาะ วันอาสาฬหะนี่ก็ ก็จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศา ทางพระพุทธศาสนาเนาะจ้านะ เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงปะ ปะ อิหยังเกาะ แสดงปฐมเทศนา คือเทศน์กัณฑ์แรกนะจ้า กัณฑ์แรกก็เพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยังเกาะล่ะ ไอ้ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่าซั้น อยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ป่าตอนนั้นก็เอิ้นยากยาก ตั้งแต่เรียนข้อยก็ยังว่าบ่ทันได้เฒ่าปานนี้เนาะ มันก็บ่ บ่ได้เว้ายากปานนี้นะ ตอนนี้ก็คือลิ้นเริ่มอยากแข็งแล้วนะ ก็สิเอิ้นป่ายากยากแหน่ ก็สิเป็นป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นแหละ เพิ่นก็ตรัส เพิ่นก็แบบว่าเทศน์ให้กับปัญจวัคคีย์ฟังแม่นบ่จ้า บัดทีนี้ผู้เพิ่น อั่น มีดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกก็สิเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะแม่นบ่จ้า เพิ่นก็สิสำเร็จเป็นโสดาบันเลยเดะน่ะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ขอบวชเนาะจ้า ขอแบบบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุองค์แรกเนาะจ้าเนาะ ของพระพุทธศาสนา แล้วบัดทีนี้ ไอ้ เฮ็ดให้มีพระรัตนตรัยครบสามอย่าง นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แม่นบ่จ้า นี่ล่ะค่ะก็สิเป็นที่มาของวันอาสาฬหบูชา พาป่า พาไปป่าเหลืองจนมาฮอดป่าเขียว หมู่เจ้าจับใจความได้นำข้อยแหน่บ่ว่าข้อยเว้าฮอดอิหยัง <laughs> ได้ความรู้แหน่บ่ ข้อยก็บ่มีอะไรเยอะแยะหรอก เป็นมื้อมื้อข้อยก็อยากเอาอันนั้นอันนี้มาเว้าสู่หมู่ฟัง มื้อนี้บังเอิญว่าเป็นวันพระใหญ่เนาะ ว่าวันอาสาฬหะ ข้อยก็เลยมาเว้าประวัติสู่ฟังล่ะจ้าว่าที่มาที่ไปของวันอาสาฬหะคืออิหยัง ข้อยก็เลยว่าขอมอบความรู้อันนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ล่ะจ้า ให้กับพระพุทธศาสนิกชนทุกคนเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยน้อยเราก็มีจิตศรัทธาอยู่ในใจเราอยู่แล้วเนาะจ้า เฮ็ดหยังก็ขอให้มุ่งมั่นทำแต่ความดีเด้อจ้า สร้างบุญไว้บ่เสียหลายเด้อจ้า บุญให้หาบบาปให้หิ้ว เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เคยได้ยินอยู่แม่นบ่ บาปน่ะอย่าสะ อั่น หาบเถาะหิ้วเอา แต่ว่าบุญน่ะหาบเอาคักคักโลด เราสร้างได้แต่แนวนี้ล่ะจ้า แนวสิพาเราไป พบพ้อแต่ความดีดีในทางปายภาคหน้าเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าชีวิตเราบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็หมั่นทำบุญกันหลายหลายเด้อจ้าพี่น้องทั้งหลายเอ้ย จ้า มีความสุขจ้า